สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยอาจจะมาด้วยความแบบหน้าสดอย่างนี้เนาะไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะมาลองผลิตภัณฑ์ใหม่กันนะฮะซึ่งก็มีหลายอย่างออกมาในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งแบบว่ารองพื้นศรีจันทร์ทั้งรองพื้น Catrice ที่กำลังเป็นกระแสมากตอนนี้เนาะแล้วก็มี blush จาก 4u2 ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงแป้งนะครับจาก Cute Press อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาลองของใหม่ทั้งหมดเลยแต่ว่าของใหม่ในวันนี้เนี่ยเป็น Drugstore นะครับแต่ว่าในส่วนของ High End เรารอในสัปดาห์หน้ากันนะฮะแยกกันนิดนึงกันละกันเนาะอ่ะสำหรับคราวที่แล้วนะครับที่เราบอกไปว่ามีการแจก cushion นะครับก็ประกาศรายชื่ออยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ก็ลงไปดูกันได้เลยนะครับผมว่ามีใครได้ไปกันบ้างนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเนาะอย่างแรกเนี่ยตอนนี้กัดเพิ่งล้างหน้ามาเสร็จใหม่ๆเลยนะครับก็ยังไม่ได้ prep ผิวอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขออนุญาตมาใช้ในส่วนของสกินแคร์นิดนึงขอแค่ขั้นตอนเดียวก็พอนะฮะก็คือในส่วนของศรีจันทร์นะครับอันนี้เป็นศรีจันทร์ Skin Moisture Brush หรอหรืออะไรไม่รู้อะเป็น essence ของเขานะครับบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่มีการ tie-in ไม่มีการใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะแล้วก็จะบอกว่าในส่วนของสกินแคร์เนี่ยอันนี้คือเปิดแบบของใหม่มากเวอร์นะฮะลองใช้ครั้งแรกนะครับอาจจะยังไม่ได้สามารถบอกผลลัพธ์ได้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเราจะพูดถึงในเรื่องของ texture แล้วก็การซึมเข้าสู่ผิวอะไรต่างๆนานาเท่านั้นก็พอเนาะในส่วนของตัวนี้เท่าที่กัดอ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการแบบเติมน้ำให้ผิวการทำให้ผิวแบบชุ่มชื้นตุนน้ำนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เท่าที่ดมเนี่ยไม่มีกลิ่นนะครับทุกคนแล้วก็ texture เนี่ยรู้สึกว่ามีความเหลวกำลังดีนะไม่ได้เป็นน้ำแบบที่เหมือนน้ำเปล่าขนาดนั้นมันจะมีน้ำหนักนิดนึงนะฮะแต่ก็ยังสามารถที่จะซึมเข้าสู่ผิวได้ดีอยู่นะครับผมถือว่าผ่านนะครับโอเคนะต่อมานะครับก็จะมาเป็นในส่วนของลิปกันนิดนึงเพราะว่าปากแห้งแล้วก็ปากไม่มีสีใดๆเลยนะครับลิปที่ออกมาใหม่เนี่ยจะมีตัวนี้ Natural Honey Lip Band Country and Stream หรอหรือเปล่าไม่แน่ใจคือมันเป็นลิปตัวเดียวกับลิปยาย่าครับเป็นแบรนด์เดียวกันเลยแต่ว่าเขาออกสีมาใหม่เป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันในส่วนของตัวเนื้อเขาเนี่ยทุกคนมันก็จะมีเป็นสีแดงๆนิดนึงนะครับพอทาไปบนปากอ่ะมันก็มีความแดงขึ้นมานิดนึงเหมือนกันนะเห็นปะแต่ว่ามันมีความแดงเป็นธรรมชาตินะครับ ชิมรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่เค็มนะ ลิปยาย่าที่กัดเคยลองก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันเค็มมากเลยอ่ะไม่รู้มีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่าอ่ะแต่คือแบบแค่เพียงได้โดนปากเท่านั้นมันก็เค็มแล้วอ่ะแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยเค็มนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสีเขาโอเคด้วยนะทุกคนเห็นไหมแต่ว่าโอเคเลยนะในส่วนของชื่อแล้วก็ราคาอะไรต่างๆนานาเดี๋ยวกัดแปะเอาไว้ให้ข้างล่างนะครับรวมถึงลิงก์จากการสั่งซื้อด้วยนะฮะทุกคนต้องบอกก่อนนะว่าในส่วนของลิงก์การสั่งซื้อเนี่ยพูดตามตรงนะครับมันก็คือในส่วนของ Affiliate Program นั่นแหละก็คือถ้าเกิดว่าคุณกดซื้อจากลิงก์ของเราเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนึกภาพออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับแล้วก็ในยุคที่สปอนเซอร์ไม่เข้าเนี่ยก็ฝากรบกวนคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรก็ฝากกดลิงก์ของการด้วยนะครับผมเพราะว่าเอาจริงแล้วอะค่าคอมมิชชั่นมันก็ไม่ได้เยอะมากมายแค่ประมาณแบบ 2-3% เท่านั้นเองเว้ยคือแบบน้อยมากจริงๆนะครับแต่ว่าก็ถือเป็นการสนับสนุนให้ช่องเรายังคงเติบโตต่อไปได้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะต่อมานะครับเราจะมาลงงานผิวที่เป็นเครื่องสำอางกันจริงๆจังๆและในส่วนของงานผิวอ่ะกัดมีอยู่2ตัวเว้ยทุกคนคือจะเป็นตัวศรีจันทร์นะครับเป็นรองพื้นที่เขาออกใหม่แล้วก็เป็นตัว Catrice ตัวนี้นะครับซึ่งกัดอยากลองทั้ง2ตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะลงคนละครึ่งหน้าสีมันอาจจะไม่เท่ากันมันอาจจะไม่เหมือนกันนิดหน่อยไม่ต้องตกใจไปเพราะว่ามันมาจากคนละตัวนะครับผมเดี๋ยวขอมาลองศรีจันทร์ตัวนี้ก่อนอันนี้ก็ใช้สีเบอร์2 120 สีเบจนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ไปเสียเงินมาเองจากวัตสันเนาะโหสีดูเหมือนจะเข้มเหมือนกันนะเนี่ยขอลงไป1 layer ก่อนก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร เฮ้ยทุกคนกันว่าเขาดีนะเนี่ยเอาจริงดูดิเห็นปะคืออย่างแรกนะรู้สึกว่าการปกปิดเนี่ยก็โอเคนะครับอยู่ที่ประมาณ medium เนาะแล้วก็น่าจะสามารถบิวขึ้นไปได้ถึง full coverage ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากคือพอทาไปปั๊บอะหน้ามัน matte ไปเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าเบลอรูขุมขนได้ดีด้วยนะครับอ่ะอย่างแรกนะกันรู้สึกว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ปกปิดได้ดีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้าง matte ได้ดีด้วยในเรื่องของสีเนี่ยกัดว่าศรีจันทร์ทำดีขึ้นนะเพราะว่าในรุ่นเก่าที่เขาออกมาตอนแรกอะครับสี drop มากสี drop แบบ drop ไปเลยแล้วก็สีมีความติดชมพูด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าสีไม่ค่อย drop นะแล้วก็ถ้าใครจะซื้อตัวนี้แนะนำว่าให้เกลี่ยเร็วๆหรือว่าใช้เป็นฟองน้ำที่ไปแบบชุบน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเนื่องจากว่ากัดรู้สึกว่าเขาแห้งเร็วมากพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบิวเพิ่มการปกปิดหรือว่านั่นนี่นู่นเข้าไปเนี่ยแนะนำให้เร็วนิดนึงนะครับหรือไม่อย่างนั้นก็ทำ trick ที่กัดเคยแนะนำไปใน TikTok นะครับว่าให้เอาพวกแบบกันแดดเนื้อน้ำนมอะไรพวกนี้มาผสมมันก็จะช่วยทำให้รองพื้นเขาเกลี่ยได้ง่ายขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะมาลองรองพื้นกันอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของ Catrice True Skin นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาคือจริงๆอ่ะกัดไปเจอครั้งแรกนะครับจากตอนที่ทาตินะครับทาติสักอย่างหนึ่งนั่นแหละคุณแม่เนี่ยเขารีวิวมาตั้งนานแล้วนะครับซึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีแต่เราก็ไม่รู้ว่าทาง Catrice เนี่ยเอาเข้าไทยหรือเปล่าจนกระทั่งมาเห็นพี่โมเมนะครับทำคลิปนี้ขึ้นมาแล้วก็แบบเฮ้ยมันเข้าไทยแล้วก็เลยกดสั่งมานะครับผม คือว่าในเรื่องของ texture เนี่ยกัดว่าเขามีความหนึบมาก แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างแห้งเร็วมากนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกัน 2 ตัวนี้นะ ระหว่างศรีจันทร์กับตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าก็ชอบเนื้อตัวศรีจันทร์มากกว่า เพราะว่าตัวศรีจันทร์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะแห้งเร็วก็จริงแต่ว่าเนื้อตอนที่เกลี่ยเนี่ยมันไม่หนึบขนาดนั้นมันยังเกลี่ยได้ง่ายอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าเนื้อของเขาอ่ะมีความคล้ายคลึงกับตัวรองพื้นของ Charlotte Tilbury เลย คือคล้ายกันมากเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ปกปิดได้ประมาณเดียวกันด้วยคือปกปิดได้สูงมาก เรียกได้ว่าเกือบที่จะสามารถ dupe กันได้เลยทีเดียวนะ เมื่อกี้กันลองใช้มือในการเกลี่ยดูนะครับ รู้สึกว่าเกลี่ยยากมากจริง คือไปยากมากอ่ะ มันเหมือนกับแบบว่าเราจะต้องทำการ prep ผิวให้ดีก่อน อาจจะต้องใช้เป็นแบบพวกลงมอยเจอไรเซอร์อะไรให้มันแบบชุ่มๆก่อนนะแล้วค่อยแบบว่าค่อยเกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าเนื้อมันหนึบมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ prep ผิวให้ดีอ่ะ มันอาจจะมีความเป็นคราบได้นั่นเองเนาะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเซตแป้งกันนิดนึงก็แล้วกันเนาะ จริงๆเนี่ยจะบอกว่าหน้าเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องเซตแป้งก็ได้เพราะว่ามัน matte ทั้งคู่เลย แล้วก็จะบอกว่ามันเหมือนแบบมีความแป้งๆขึ้นมานิดนึงอยู่แล้วด้วยโดยเฉพาะฝั่งศรีจันทร์เนี่ย แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เราก็มีแป้งแล้วเพราะฉะนั้นก็เซตแป้งสักหน่อยจะได้ลองใช้ให้ดูนะฮะ ตัวนี้เนี่ยคือ Cute Press Evory Snow นะครับ เท่าที่กัดได้ลองใช้กับพัฟดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันดูแน่นไปนิดนึง หน้ามันดูแป้งไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใช้กับแปรงน่าจะ work กว่านะฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะฮะทุกคนพอจะเห็นไหมมันก็อาจจะดูไม่ต่างจากเมื่อกี้สักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าในส่วนของผิวจริงๆเนี่ยที่ดูกระจกส่องกระจกกันอย่างนี้จริงๆเนี่ยจะเห็นเหมือนกับมีตัว glitter นิดนึงเนื่องจากว่าในส่วนของลาย Evory Snow ตัวเนี้ยครับต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่เหมือนเขาทำขึ้นมาให้มีความแบบผิว glow นิดนึงแต่ว่าไม่ได้แบบ glow เวอร์จนแบบผิวเกาหลีอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวแป้งทาไปปั๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดู matte ขนาดนั้นเนื่องจากว่าเขาผสมพวก shimmer glitter อะไรพวกนี้มานิดๆหน่อยๆด้วยมันก็จะให้ความเป็นธรรมชาติในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันจะไม่ได้ matte ขนาดนั้นแล้วก็จะไม่ได้ glow มากขนาดนั้นด้วยถ้าเกิดว่าให้กับเปรียบเทียบเนี่ยมันจะมีความคล้ายกับตัว แป้งของ Hourglass ลดความฉ่ำจาก Hourglass ลงมาประมาณ 50% อะไรอย่างเงี้ยต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตเขียนคิ้วกันนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีผลิตภัณฑ์งานคิ้วที่ออกมาใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือในส่วนของศรีจันทร์ Beauty to Go นะครับผมก็คือตัวนี้เอ้ยนี่มันศรีจันทร์อีกแล้วนี่ว่าคลิปนี้มีศรีจันทร์3ตัวเลยอะนี่คือศรีจันทร์ไม่ได้มาสปอนเซอร์อะไรเราจริงๆอันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงแล้วก็ตัวนี้ก็ซื้อเองแล้วก็ตัวเขียนคิ้วเนี่ยก็ซื้อเองนะครับเนื่องจากว่าไอตัวเขียนคิ้วเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครออกผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วมาไงเท่าที่เห็นก็คือมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้มันความน่าสนใจของมันเนี่ยอยู่ตรงที่ว่าเขามีตัวที่เขียนคิ้วนะครับเป็นดินสอเขียนคิ้วเนาะแล้วก็มีในส่วนของตัว eye shadow ด้วยก็คืออย่างนี้ซึ่งในตัว eye shadow เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นสี matte นะครับเป็นสีแบบสี shimmer อะไรอย่างนี้แล้วก็ยังไม่หมดนะเขายังมีในส่วนของ eyeliner มาให้ด้วยครับทุกคนเราก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีเป็นแบบ 3 in 1 ในแท่งเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เปิดมาปั๊บแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเลยจากตัวที่เขียนคิ้วตัวนี้เนี่ยก็คือว่าตัวเนื้อ ตัวสีของเขาอะทุกคนมันมีความแบบว่าเป็นน้ำตาลมากเลยอะมันน้ำตาลเกินไปอะมันเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลแดงๆอะนึกภาพออกปะเราว่าเราไปไม่รอดว่ะทำไงดีอะไม่ควรฝืนไหมแล้วประเด็นก็คือว่าตัวเนี้ยเขาไม่มีสีให้เลือกนะครับก็คือว่ามีแค่สีนี้สีเดียวนะครับแล้วก็จริงๆมันมีให้เลือกอีกตัวหนึ่งด้วยเป็นแท่งสีชมพูแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนในแท่งนั้นก็คือตัวสีของ eye shadow เท่านั้นเองแต่ว่าสีตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีให้เลือกเลยเราต้องขออนุญาตหนีไปซบไหล่ Benefit นะฮะเพิ่งได้มาวันนี้เลยจริงๆจะเอาไว้ใช้ในคลิปหน้านะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ไหวจริงๆอะน่ากลัวมากเลยอะสีคิ้วอะโอเคครับทุกคนต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองอีกหนึ่งตัวนะครับที่เขาออกมาใหม่ในช่วงนี้ก็คือในส่วนของ blush จาก 4u2 นั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าสี M55 สี Very Delicious นะครับกัดว่าเดี๋ยวกัดจะลองลงสีนี้ไปบริเวณแบบหน้าแก้มก่อนก็แล้วกันเนาะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ทุกคนเห็นกันไหมอ่ะเราจะบอกว่ามันน่ารักมากเลยอ่ะสีมันน่ารักอ่ะลองปัดอีกข้างนึงดูนะฮะในกล้องมันไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่าสีจริงๆอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะทุกคนมันดีอ่ะดีงาม ทาแค่ตัวเดียวแล้วจบเลยได้ปะ <laughs> แกว่าตัวเนี้ยควรตำสำหรับสีตัว M55 นะครับสีสวยมากแล้วก็มีความแบบชมพูกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยกันว่าตัวเนี้ยผู้ชายก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้กันแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งนะครับที่เขาออกมาใหม่จาก Can Make นะครับเขาบอกว่าตัวนี้เป็น Finish Powder นะครับก็คือตัวนี้ Packaging คือแบบหรูหราอลังการมากนะฮะซึ่งเขาอะให้การ์ดมาทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ยังไม่เคยลองเลยสักตัวนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเราจะเก็บไว้1ตัวนะฮะแล้วก็1สีเนาะแล้วก็อีก2สีเดี๋ยวจะแจกนะครับผมก็คือ2สีนี้เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูกันละกันเนาะว่าสีมันขาวประมาณไหนหรืออะไรยังไงยังไงก็ร่วมสนุกกันมาได้นะครับตามกติกาที่กัดทิ้งเอาไว้ให้ข้างล่างเลยนะครับผมเพราะกัดรู้สึกว่าถ้าฉันเก็บไปฉันก็คงไม่ได้ใช้แน่ๆเพราะว่าก็ยังมีแป้งอีกหลายๆตัวที่อยู่ในสต็อกเยอะมากเพราะฉะนั้นก็เนาะแจกให้กับfollower subscriber ไปดีกว่าอะไรอย่างงี้นะฮะโอเคทุกคนเราเข้าใจแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันทำงานยังไงต้องบอกว่าตัวนี้เขาเขียนว่าเขาเป็น finish powder นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้ในการเซตรองพื้นเนาะอาจจะต้องใช้แบบแป้งฝุ่นหรืออะไรใดๆมาก่อนอย่างที่การใช้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยมาใช้ตัวนี้ตอนตบท้ายอีกทีหนึ่งเนื่องจากว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่าเอาให้เห็นภาพเนาะมันก็คือคล้ายๆกับพวก ambient lighting ของตัว Hourglass นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ไม่เหมาะกับการเซตกับรองพื้นแต่ว่าเหมาะกับการแบบทำให้หน้ามันดูเต็มขึ้นมันดูนวลขึ้นมันดูเนียนขึ้นอะไรแบบนั้นนั่นเองมันเหมาะกับการแบบแต่งหน้ามาเต็มๆแล้วแล้วก็เสริมตัวนี้ทับเข้าไปอีกตุ้มหนึ่งมันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบดูเนียนดูนวลมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับและนี่นะครับก็คือ Makeup Drugstore ที่ออกมาใหม่ล่าสุดในช่วงนี้นั่นเองนะครับสนใจตัวไหนก็ลองลงไปดูใน description หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะแปะชื่อราคานะครับรวมถึงลิงก์จากการสั่งซื้อให้ครบทุกอย่างเลยครับในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเราก็จะมาทำการ test makeup เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นในส่วนของ High End กันบ้างนะครับจะมีตัวไหนที่ออกมาในช่วงนี้ใหม่ๆแล้วก็ตัวไหนน่าสนใจบ้างติดตามกันให้ได้เลยทีเดียวเชียวนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ทุกคนอย่าเพิ่งไปเรามีข่าวมาบอกก็คือว่าล่าสุดนะครับเขาเพิ่งไลน์มาเมื่อกี้นี้เองเลยว่าทางศรีจันทร์นะครับเขาจะส่งตัวนี้มาให้การ์ด1เซตเว้ยคือส่งมาครบทุกสีด้วยนะคืออะไรอ่ะถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็เพิ่งจะมาบอกว่าจะส่งมาคืออะไรคืออะไรศรีจันทร์คืออะไรแล้วฉันไปซื้อเองทำไมอะไรอย่างงี้ ซื้อได้อ่ะเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราได้ซื้อเองใช้เองแล้วก็รู้สึกว่าก็โอเคนะเพราะว่าตัวนี้ก็รู้สึกว่าเกินความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่นะครับเราจะไม่เก็บทั้ง4หลอดเอาไว้กับตัวเองนะครับคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะทำการแจกนะครับรองพื้นศรีจันทร์ตัวนี้นะครับทั้งหมดที่กันได้มาเลยก็คือ4ตัวด้วยกันนะครับในเซตเลยตั้งแต่สีแรกไปจนถึงสีสุดท้ายเลยนะครับมันจะมีทั้ง4สีเดี๋ยวกัดลองแปะรูปสวอชเอาไว้ให้ก็ดูก็แล้วกันนะว่ามีสีอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ขอให้เป็นกติกาเดียวกับตัว Can Make ตัวนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่ากัดเขียนกติกาไว้ยังไงก็ลองลงไปดูข้างล่างได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะตอนที่ถ่ายเนี่ยคือยังคิดกติกาไม่ออกจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ลองลงไปดูข้างล่างดูก็แล้วกันเนาะโอเควันนี้ไปแล้วจริงๆทุกคนคือแบบงงมากถ่ายเสร็จปั๊บคือเมื่อกี้ปิดกล้องปั๊บนะแล้วเขาก็ไลน์มาเลยอะ คืออะไรวะงงแต่ก็นั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าใครดูมาไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะให้รางวัลกับคนที่ดูจนจบคลิปจริงๆนะครับผมโอเควันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปแบบจริงๆจังๆและไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย